ท่านนี้ครับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับพร้อมด้วยตำรวจปอท.จับกุมได้หมดแล้วผู้ต้องหาที่กระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ประกอบไปด้วยนายสมชายนางสาวจุไรรัตน์และก็คนแชร์อีก9รายรวมทั้งสิ้น10คนด้วยกัน พฤติการก็คือว่าทั้งหมดเนี่ยร่วมกันโพสต์และก็แชร์ข้อความบิดเบือนให้ร้ายรัฐบาลใน Website จุกไทย .com นะครับพาดหัวข่าวว่าเกณฑ์ทหาร2ปีเป็น4ปีและบิ๊กแดงจับมือบิ๊กตู่ร่างกฎหมายใหม่ทหารเกณฑ์เป็น4ปีเต็มไม่มีผลัดห้ามกลับบ้าน นอกจากนี้ยังมีการนำภาพพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและก็พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์มาตัดต่อรวมกันแล้วก็มาทำเป็นสื่อกระจายไปยังโซเชียลออนไลน์ต่างๆนะครับ นายสมชายผู้ต้องหายอมรับว่า Website จุกไทย .com เนี่ยตัวเองทำขึ้นมาเองแต่ว่าตัวเนื้อข่าวนั้นไม่ได้เป็นคนโพสต์ ในขณะที่พลตำรวจโทสุรเชษฐ์เปิดเผยว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดนะครับเพราะว่าในช่วงการเลือกตั้งเนี่ยจะมีการหาเสียงใส่ร้ายกันสร้างข่าวปลอมโจมตีใส่ร้ายป้ายสีรัฐบาลและก็ผู้สมัครซึ่งตัวท่านเองก็บอกว่ามีหน้าที่ทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อย
ค่ะ
ไปดูโทษกันสักนิดนึงครับสำหรับการโพสต์และก็แชร์นะครับสำหรับโทษตามฐานความผิดดังกล่าวมาตรา 14 วงเล็บ 2/5 ตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2550 แก้ไขเพิ่มเติมมีอัตราโทษจำคุกในการโพสต์นี้ไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ